นี่เป็นร้านที่เหนือความคาดหมายของเรามาก ไม่ได้อยู่ใน plan เจอแบบงงๆ แต่ว่าดีเกินคาด ด้วยความที่แวะมาเดินซีเหมินติงรอบดึกแบบหิวโหยอยากกินข้าวหรืออะไรสักอย่างที่มันเป็นมื้อใหญ่ๆร้านส่วนใหญ่อะถ้าคนไม่เยอะก็ใกล้ปิดไม่ก็ราคาแพงเกิน
อยาก แล้ว
สุดท้าย search เจอร้านนี้ใน Google รีวิวแบบงงๆก็เลยมาลองสรุปราคาดีมากเริ่ม
ก็เลย
499 มีเมนูภาษาไทยแล้วก็มีซุปหม่าล่าให้ด้วยซึ่งตอนแรกดูราคาแล้วไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
ซึ่ง
สรุปเนื้อดีเฉย นี่เลยสั่งเนื้อมากินกันฉ่ำเลยค่ะ แต่ในเมนูไม่ได้หลากหลายเบอร์นั้นก็จะมีเนื้อแล้วก็ซีฟู้ดกรุบกริบแล้วก็ซูชิที่อร่อยเกินคาดเหมือนกันแบบจะบ้า คือสั่งอะไรมาบ้างไม่รู้แต่ที่รู้คืออร่อยแทบทุกอย่างเลยที่จำได้ ซึ่งที่บอกไปในเมนูอาจจะไม่ได้หลากหลายมาก แต่เครื่องเคียงของกินเล่นคือฉ่ำใครมาอยากให้ลองข้าวทัฟเฟิลคือเลิศน้ำจิ้มเธออยากกินอะไรรสไหนปรุงเลยค่ะ มีหมดที่เซอร์ไพรส์คือมีน้ำจิ้มพันท้ายด้วย
แล้ว เออคือรู้เลยว่าคนไทยมากินเยอะ
แล้วยิ่งน้ำนะ เธอจะมีเสิร์ฟสักกี่น้ำกี่รสคืองงเยอะไปไหนใดๆขอยกให้มื้อนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่มีความสุขมากกับการกินในทริปไต้หวันคิดว่าเป็นร้านที่มาซ้ำได้เรื่อยๆเลย
ใด คิด
ใครมาเดินซีเหมินติงอ่ะลองแวะมากินดูได้นะ ร้านอยู่ข้างตึกยูนิโคเลย